สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันอังคารน้าเล็กก็พามาเดินตลาดนัดอีกแล้วนะแต่วันนี้ เอ่อเรามาช้าก็เลยเจอกล้วยไม้ที่ค่อนข้างที่จะบางตานะแต่ว่าก็ สวยนะเพราะว่าใครมาเช้าก่อนก็ก็จะคว้าต้นสวยๆไปหมดเลยนะ ตอนนี้ก็ยังเหลือสวยๆเหมือนกันนะเนี่ยแต่ละช่อแต่ละดอกเนี่ย สวยงามมากๆเลยนะโดยเฉพาะตระกูลหวายเนี่ย สวยจริงๆเนี่ยดูใบบิดบิดดอกบิดบิดอย่างเงี้ย สวยมาก นะ มีกลิ่นหอมด้วยนะเนี่ย แต่ว่า ราคาก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะ สองสามร้อยนะ เนี่ย สวยจริงๆนะ ยิ่งดูยิ่งเพลินฮะนะเนี่ย ดูยามโดนแสงก็จะเป็นแบบนี้ สวยงามมากอันนี้สามร้อยห้าสิบ นะ เนี่ยส่วน ตัวนี้ก็ราคาถือว่าไม่แพงนะราคาอยู่ที่ กระถางละแปดสิบบาทสองกระถาง ร้อยห้าสิบนะ นี่ฮะ สวยๆทั้งนั้น ใครที่มาเดินตลาดนัดวันอังคารเนี่ย มาดูกล้วยไม้ที่ร้านกิ๊กกล้วยไม้เนี่ย จะเห็นกล้วยไม้สวยๆทั้งนั้นเนี่ยลองดูฮะดูฮะ สี สวยๆหวานๆนะเนี่ย อันนี้ก็ สีออกน้ำตาลนะ แซมสีเหลืองเหมือนเปลวไฟเลยนะสวยงามมากนะ นี้ชมพูก็สวย เห็นแล้ว อืมอืม แทบจะอดใจไม่ไหวฮะนะ ก็ลองมาดูกันนะเนี่ยสีชมพู หวานๆแบบนี้ มีหลากหลายฮะนะ ราคาก็ถือว่าไม่แพงเลยเนี่ย กระถางละแปดสิบบาท นะ แต่กุลหวายราคาไม่ไม่แพงมากมาย นะ หวายไหว้พระมั่งหวายแคระมั่ง สีขาวนี่ก็สวย เนี่ย เห็นแล้ว โอ้โหเนี่ยชมพู ขอบของเขาเนี่ยจะมีสีขาวด้วยสวยงาม นี่อันนี้มีสีแต้มชมพูนะ สวยไปอีกแบบหนึ่ง อืม เนี่ย ดูมุมไหนก็สวยนะ เห็นแล้วเพลินนะเดินดูแล้วเพลินจริงๆ มีโอกาสก็ลองมาเดินดูนะฮะเนี่ย แต่ละ กอแต่ละต้นดอกก็จะสีแบบ แตกต่างกันออกไปเนี่ย แคทก็สวยนะ ปากแดงๆฮะเหลืองๆปากแดงๆเนี่ยสวยงามมาก เนี่ยตัวนี้ยิ่งสวยไป หลายสีด้วยสลับสีกันสวยงามจริงนะก็ลองมาแวะชมกันนะตลาดนัดโรงพยาบาลสมเด็จพระนาง